สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็อยู่ที่สภากาชาดไทยนะครับ อันนี้ก็เป็นการขับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดเป็นครั้งที่สองนะครับ จากจังหวัดสมุทรปราการ มายังกรุงเทพมหานครนะครับ จากครั้งแรกที่เราขับรถมอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัด จากสมุทรปราการไปนนทบุรีนะครับ ก็เคยทำมาแล้วนะ แต่ครั้งนี้เรามาเพื่อช่วยชีวิตคนนะครับ ทำไมผมถึงเลือกมาในวันเสาร์ เพราะว่าผมทำงาน วันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แล้วก็ตอนนี้ เพิ่มวันอาทิตย์อีกหนึ่งวันนะครับ ต้องอยู่ เวรในเวลากลางวันเนาะ ซึ่งสภากาชาดไทยเนี่ย เปิดรับบริจาคเลือด ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุด ต่างๆนะครับ ก็มาบริจาคเลือดได้นะ ไม่เหมือนกับโรงพยาบาลนะครับ ที่อาจจะเปิดรับบริจาคเลือดแค่วันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก็เชิญเพื่อนๆมาร่วมกันบริจาคเลือด กันเยอะๆนะครับ วันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับทุกคน